พวกเราโชคดีจริง ๆนั่นเนี่ย ที่พวกเราไม่สนใจคำสั่งรวมพลของฟรีเซอร์นะ
ฉันเลยอดเป็นราชาเบจิต้าเลยสินะ
เยอะ
เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคย และวันนี้นะครับก็ถึงคิวที่เราจะมา Review เจ้าเบจิต้ากับราดิสร่างเด็กนั่นเองนะครับผมตัวละครฟรี EZA 100%ที่สามารถทำได้โดยไม่ต้องเสียตังค์เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งและน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเมื่อเราอัพและเดินกระดานได้ครบ 100%ทุกอย่างแล้วนะครับตัวนี้จะมีพลังผู้นำเป็นประเภท Joy Force คีบวก3ทุกอย่างบวก 77%แล้วก็นำ Extreme Class คีบวก3ทุกอย่างบวก 40%นะสำหรับพลังของ lead รองนี่น่าสนใจทีเดียวนะครับก็น่าจะมีประโยชน์ในการเล่น VDUC สำหรับคนที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่ตัวละครไม่เยอะมากนะครับผมก็จับเจ้าตัวนี้ลงไปผสมผสานสร้างทีมเพิ่มที่เป็นรวมตัวร้ายเอาไว้ตบบอสเล่นๆสักตัวหนึ่ง2ตัวหรือลดเลือดบอสให้ได้สักประมาณครึ่งหลอดก็ยังดีนะฮะก็ยังมีประโยชน์ในการเล่น
Okay.
VDUC อยู่นะพลังตรงนี้นะฮะในส่วนของท่าไม้ตายนะครับผมเป็นการ stack attack นั่นเองแล้วก็ตีใส่ศัตรูด้วย damage ระดับ Supreme แล้วก็ยัง lower attack ลดพลังโจมตีศัตรูด้วยถามว่าดีไหมก็ดีนะฮะดีใน VDUC แน่ๆดีในด่าน SBR ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ดีในด่านดกคันดีในด่านยาวๆด้วยเพราะว่ามัน stack attack ได้ แต่ว่าพอไปเกมยาวมากๆบอสตีแรงก็อาจจะเจ็บหนักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่ค่อนข้างไฮบริดนิดนึงนะฮะก็เลือกทางเล่นเอาละกันนะครับผมว่าจะไปในแบบไหนนะขึ้นอยู่กับการเดินกระดานของเราด้วยนะฮะมาดูในส่วน passive เลยดีกว่านะครับค่อนข้างน่าสนใจกว่าโบรลี่เยอะเลยนะเพราะตัวนี้เนี่ยมีตั้งต้นให้นะครับ Attack Defense 70%นะครับผมและจะมีคีให้บวกอีก1 Attack Defense อีก 20%นะครับและโอกาสตีครินะครับบวก 3 อย่างเลยนะบวก Attack Defense นะครับบวกคีแล้วก็บวกโอกาสในการตีคี 10%นะครับต่อจำนวนเพียวไซยันนะครับต่อจำนวนชาวไซยันเลือดแท้ที่อยู่ใน turn เดียวกันนั่นเองนะครับผมไม่รวมตัวมันเองนะเพราะนั้นบวกเพิ่มอีก 2 ตัวเท่ากับจะได้คีบวก2 Attack Defense บวก 40%แล้วก็โอกาสในการตีคริบวกไปอีก 20%ค่อนข้างแหลมหมายความว่าอะไรต้องเล่นในทีมเพียวไซยันหรือเปล่าก็ใช่นะครับส่วนหนึ่งนะฮะแล้วยังมีต่อนะฮะผมสามารถโจมตีการโจมตีเพิ่มอีก 1 ครั้งนะครับที่มีโอกาส 50%นะครับ high chance ในการที่จะกลายเป็นท่าไม้ตายก็คือสามารถ stack attack ได้ 2 ครั้งเลยงั้นหรือว่าอาจจะ stack ได้ 3 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าดวงดีมาจากทางฝั่งของ Hidden Potential นะครับก็จะตีทำให้ตาย stack attack ได้ถึง 3 ครั้งทีเดียวนะฮะแต่มีเงื่อนไขก็คือต้องมีเพื่อนที่เป็นประเภท Joy Force นะครับโจมตีอยู่ใน turn เดียวกันด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะไปเล่นในทางไหนกันนะไปเล่นทีม Joy Force หรือว่าจะมาเล่นทีมเพียวไซยันกันดีนะครับผมวันนี้ก็ต้องลองคิดดูให้ดีนะครับผมเดินกระดานออกมาเป็นแบบกลางๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถไปอยู่ได้หลายทีมมากเขาจะอยู่ในทีม Joy Force ก็ได้ จะไปอยู่ในทีมของตัวร้ายก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะไปดูทาง category กันต่อนะครับผมแล้วก็ติดหลบเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีหลบอยู่แล้วนะฮะผมก็เลยใส่หลบเอาไว้ให้เขาเลยนะฮะเพราะว่ามันไม่มีdefense ด้วยไงประเด็นนะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะแข็งแกร่งในระดับนึงแหละ แต่ผมว่ามันไม่มากหรอกมันก็แค่ระดับตัวฟรีนะฮะ link skill นะครับผมก็น่าสนใจนะฮะ Saiyan Warrior Race กับ Saiyan Lineage ก็ทำให้เขาเล่นได้ง่ายใน Pure Saiyan อยู่แล้ว แต่มี Brutal Beat Down กับ Thirst for Conquest นี่ 4 2 ลิงก์นี้เป็น 2 ลิงก์บวก Attack ที่ค่อนข้างดีนะครับ Brutal Beat Down นี่มีในหลายตัวมากๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นตัวร้ายนะครับผมตัวดีก็จะมีพวก Thales อะไรประมาณเนี้ยเนาะลองเช็คกันดูนะฮะ แล้วก็เป็นจอมมารบูตัวร้ายทั้งหลายนะครับผมมีคูลเลอร์มีฟรีเซอร์ก็มีบ้างบางตัวนะครับ แล้วก็จะมี Thirst for Conquest นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่จะอยู่ในคูลเลอร์ฟรีเซอร์นะครับ พวกเหล่านักล่าอาณานิคมทั้งหลายนะครับ โบจงโบแจ็คนะครับทาเลสก็มีนะครับผมก็เป็นลิงก์บวก Attack 15%นี่ค่อนข้างดี ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมี Prepare for Battle ให้ด้วยนะครับ กับ Shattering Limit 2 ลิงคีที่บวกได้หลากหลายตัวละครมาก ๆ ในเกมนี้นะฮะ ที่จะแปลกๆนะคือ Frieza Army นะฮะ ซึ่งมีตัวละครน้อยมากนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าในอนาคตก็น่าจะมีการ buff นะครับ พวกในตัวของซาบอนกับโดโดเลียนะฮะ น่าจะมี 2 ตัวที่เป็น unit รองเนาะเออแล้วก็น่าจะมี Freeze First Form นะครับ เป็น Dokkan Exclusive ตัวใหม่หรือเปล่านะก็มาลองดูกันนะครับ น่าจะมีการ buff ทีม Planet Namek Saga ด้วยเยอะเหมือนกัน ในส่วน category ตัวนี้อยู่ถึง 4 cat เลย Pure Saiyan นะครับ Youth แล้วก็ Terrifying Conqueror กับ Joy Force นะครับ ที่น่าสนใจสำหรับผมนะ Pure Saiyan กับ Youth เนี่ย Youth เนี่ยตัดทิ้งไปได้เลย ผมไม่ค่อยอยากให้ไปเล่นนะฮะ แต่ก็ยังสามารถมี Joy Force มีในส่วนของ Pure Saiyan ได้บางตัวนะครับ แต่ว่าก็ไปเล่นได้อะไปเล่นขำๆได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีไปแบบหนักๆเลยมาเล่นทาง Pure Saiyan บวก Joy Force อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เออหรือ Terrifying Conqueror น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจัดทีมไปแล้วลองมาดูกันก่อนนะครับ อันนี้นะฮะทีมแรกนะครับที่ผมจัดไว้นะฮะนั่นก็คือทีม Terrifying Conqueror นั่นเอง เพราะอะไร เพราะว่าผมเน้นทางฝั่ง Link Skill Brutal Beat Down นะครับ แล้วก็ Link Skill Thirst for Conquest นะฮะ ถ้าจัดทีมนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะจัดกันยังไงนะฮะ อันนี้ผมจะบอกในส่วนของการ search หา Link Skill อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะเราสามารถหา
Okay.
Link Skill ได้ด้วยการพิมพ์นะครับในช่องด้านล่างนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถกดเลือกได้ก่อนนะฮะเลือก 2-3 อันก็ได้นะครับ มันจะมีการ match 2อย่างนั่นก็คือ full match ก็คือต้องครบทั้ง 3 ลิงก์ถึงจะขึ้นตัวละครมาที่เราเลือก หรือ partial match ก็คือ match บางส่วนก็พอ 1 ลิงก์2ลิงก์หรือทั้ง 3 ก็แล้วแต่นะครับผมได้หมดเลย ซึ่งเราก็จะเลือกเป็นแบบ full match ก่อนก็ได้ เพื่อหาดูว่ามีตัวไหนที่ลิงก์เข้ากันกับสิ่งที่เราเลือกไว้ทั้งหมดนะฮะหรือจะเอา partial ไว้เผื่อๆแต่ก็ต้องมาเช็คดูอีกทีว่ามันเข้าลิงก์อันไหนนะครับอันนี้อย่างกรณีนี้นะฮะผมจะหา brutal beat down ก็พิมพ์ไป BRU ขึ้นมาเลย กดเลือก 1 อันนะครับ แล้วก็พิมพ์ใหม่นะครับ เพิ่มเป็น Thirst for Conquest นะครับผม Thirst นะขึ้นมาละอีก 1 อันนะครับ แล้วก็กดโอเคเลยนะครับ มันก็จะขึ้นบอกตัวนี้ว่าเราเลือกไป2 link skill เลือกมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เรานะแล้วเราก็กดโอเคมาครับ มาดูมีตัวละครอะไรบ้างแล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้เห็นนะฮะมีประมาณนี้นะครับที่มี 2 ลิงก์ติดกันนะครับผมก็เลยเลือกนี่เลยพ่อลูกโคฟรีดนะครับผมนอกจากจะลิงก์กันได้ดีแล้วก็เอามาใส่ให้มันได้กับเข้ากับทีมกันอีกด้วยนะได้ Join Force ด้วยไงเห็นไหมเจ้าตัวนี้ก็มาซับ attack เพิ่มได้ไม่ต้องอยู่ใน Join Force ก็ได้มาอยู่ในการเพิ่มพลังโจมตีให้ดุนๆเลยง่ายๆเลยดีกว่าก็ได้นะครับหรือจะใส่ตัวอื่นก็ได้ที่มีลิงก์ประมาณนี้นะเสียดายที่มันไม่ได้อยู่ใน Movie Boss นะไม่งั้นก็ใส่เจ้า Freezer ตัวนี้ไปแล้วเพราะว่ามีทั้ง Brutal Beatdown นะครับมีทั้ง Shattering Limit ด้วยที่เป็นลิงก์คีย์อีกอย่างหนึ่งนะครับผมค่อนข้างดีเลยแต่ว่าตัวนี้มันไปซับ Movie Boss ไงผมก็เลยไม่ได้ใส่ไปหน้าตาทีมของทางฝั่ง Terrifying Conqueror นะครับผมก็เลยจัดออกมาประมาณนี้นะครับผมก่อนเลยทีมแรกมีตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจมากที่สามารถใส่ใน Terrifying Conqueror ได้นะครับนั่นก็คือเจ้านัปป้ากับเบจิต้า LR ที่ออกมาก่อนตู้ 5 ปีจะมานั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้ไม่ต้องไปสน lead skill มันนะครับมันจะเป็นผู้นำหนึ่งเดียวนะฮะแล้วก็ยังไม่มีลูกน้องที่จะดูท่าทางเข้าทีเท่าไหร่นะแถมใส่เจ้าตัวเบจิต้าลาดิสเมื่อกี้ไม่ได้แต่ว่ามันติดอยู่ใน cat Terrifying Conqueror นะครับแล้วก็ยังมี Saiyan Warrior Red มี Brutal Beatdown มี Shattering Limit นะครับผมก็สามารถลิงก์กันได้ดีกับเจ้าเบจิต้าลาดิสตัวเมื่อกี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยังอยู่ทั้ง Pure Saiyan แล้วก็ไม่มี Join Force เฉย <laughs> น่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ได้จอยพลังกันไงมันเป็นแบบว่านับป้าไปสู้ก่อนแล้วก็เบจิต้ามา exchange ไงฮะก็เลยไม่ได้ติด cat นะฮะแต่ก็อยู่ในประเภท Pure Saiyan เพราะฉะนั้นก็จะบวกโอกาส critical ให้ได้ด้วยนะครับผมทีมถัดมานะครับผมก็จะเป็นทีม Joy Force นะครับซึ่งก็แน่นอนอย่างที่เห็นว่าก็เน้นไปทาง Pure Saiyan ด้วยนะครับก็จัดออกมาดูท่าทางตลกดีเหมือนกันนะซึ่งผมก็ติดใจอยู่อย่างหนึ่งสำหรับทีมนี้นะนั่นก็คือเจ้าเบจิต้ากับโกคูเนี่ยมันควรจะติด cat Pure Saiyan ได้แล้วนะครับทำไมมันถึงไม่ติดหรืออย่างน้อยที่สุดนะก็ควรจะติดในร่างเนี้ยร่างนี้มันไม่ได้แปลงร่างอะไรได้ใช่ไหมแต่มันดันติดแค่ Joy Force ไม่ติด Pure Saiyan นะผมก็ค่อนข้างงงอยู่เหมือนกันนะว่าหลักการมันออกมาเป็นแบบไหนนะส่วนเจ้าตัวนี้ก็เช่นกันนะก็ควรจะติด Movie Boss นะทำไมถึงไม่ยอมติดก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยก็อยู่ทั้ง Pure Saiyan กับ Joy Force นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เข้าทีกับการเล่นกับตัวเบจิต้าลาดิสเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับบาดากิเน่ก็อยู่ทั้ง
Okay.
Pure Saiyan แล้วก็ Joy Force นะครับผมสามารถช่วยเพิ่มพลังให้กับเจ้าเบจิต้ากับนัปป้าเอ้ยไม่ใช่เบจิต้ากับราดิสได้ซะงั้นนะครับก็ค่อนข้างเป็นส่วนผสมทีมที่แปลกดีเหมือนกันนะฮะทีมถัดมานะครับผมทีมสุดท้ายนะครับกับทีม Pure Saiyan นะครับหลักการก็เหมือนเดิมนะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็จัดดูท่าทางเพื่ออวยเขาเต็มที่นะฮะหรือว่าเขาจะไปอวยคนอื่นเนี่ยมันค่อนข้างยากทีเดียวนะเพราะว่าเอาจริงๆก็ดูเป็นตัวที่สามารถทำ damage ได้อาจจะค่อนข้างดีหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องลองไป test กันในด่านดูอีกทีนะฮะแต่เอาง่ายๆคือจะเป็นทีมที่ลิงก์กันแล้วก็เล่นกันได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับกับทีมนี้แต่ว่าใครจะจัดแบบไหนสำหรับ Pure Saiyan ผมว่าก็ลองดูแล้วกันนะครับว่าจะเอาเขาไปใช้เล่นในด่านประเภทไหนนะส่วนใหญ่จัดเพื่อความสนุกมากกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวฟรีแบบนี้นะฮะ เอาละครับผมเราก็จะจับเขามา test กันในทีม Terrifying Conqueror กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าทีมนี้เนี่ยทางเลือกในการที่จะเอาลงมาเล่นเนี่ยมันมีน้อยมากนะครับผมก็ต้องเอามาเล่นในด่านที่มันมีตัวละครหลายตัวหน่อย เพราะว่าความสามารถในการ support ของในฝั่งของคูลเลอร์นะฮะจะเพิ่มให้กับเพื่อนในประเภท Terrifying Conqueror นะครับผมเมื่อเจอกับศัตรู2ตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นด่านที่จะได้ test ง่ายๆก็ไม่มีอะไรมากนอกจาก Super Battle Road เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าความสามารถเขาจะเป็นเช่นไรนะครับ stat ตอนนี้นี่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับเบจิต้าราดิสนะครับก็ค่อนข้างที่จะตีแรงแล้วก็มี defense ที่ดูดีพอสมควรนะ ลิงก์กันได้ดีกับคูลเลอร์อยู่แล้วนะครับผมมีทั้ง Brutal Beatdown นะครับแล้วก็มี Thirst for Conquest อีกด้วยนะฮะก็เป็นคู่ลิงก์กันได้ดีและแถมยังบวกอีกจาก Passive อีกนะครับผมมี Attack Defense อีก 50%ด้วยแต่ว่าจังหวะนี้เราจะทำยังไงกันดีก่อนนะครับเบจิต้าดูแล้วทางจะไม่ไหวตัวอื่นก็ดูแล้วทางจะไม่ไหวกันหมดเลยเทอนี้เราจะใช้ผีไปก่อนแล้วกันนะครับรับการโจมตีนี่ไม่น่าจะรอดนะครับ defense 80,000 นี่น่าจะโดนเอาหลายอยู่นะอ่ะเริ่มต้นจากแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเบจิต้า ราดิชคูเลอร์โอเค มาแล้วครับผมตั้งต้น1,500,000นะครับสำหรับการตีครั้งแรกในตัวที่เป็นตัว Stack Attack นะครับผมค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่มีเพื่อนในประเภท Joy Force อยู่ใน Rotation ด้วยนะครับทำให้เขาไม่สามารถที่จะทำการตีเบิ้ลได้ที่มีโอกาสเป็นท่าไม้ตายนะครับก็จะเสียหายในส่วนของ Passive ตรงนี้ไปนะเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจัดทีมอยู่ใน Thirst for Conquest นะฮะ Rotation นี้เราก็ใส่อีคลาสกันไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมตอนนี้นะฮะก็มี rotation ที่ได้พลังจากเพียวไซยัน2ตัวนะครับแล้วทรังก็โดน stun ไปด้วยนะครับเรามาดูกันในส่วนของ stat นะครับตอนนี้ก็มีเพียวไซยัน2ตัวยืนช่วยเขาอยู่ใน rotation นะครับก็ถือว่าดูดีนะฮะใกล้เคียงกับตอนที่มีตัว sup นะครับบวกถึง 50% อย่างเจ้าคูลเลอร์ตัวนี้อยู่นะฮะตอนนี้ defense อยู่ที่ 72,000 Attack Drop มานิดนึงนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาจะตีได้แรงขนาดไหนนะครับผมบีต้าตัวนี้เหลือ 880,000 เพราะว่าโกคูแฟมตายไปแล้วเลยตีเบาไปนะฮะพลังในการตีเดือดเดือดลดลงไปเยอะมากเลยนะครับสำหรับเวจิต้าตัวนี้ลงมาเหลือแค่ไม่ถึงล้าน 1.2 ล้านนะครับผม1.2 ล้านแล้วนะ ตีครั้งที่ 2 เท่านั้น แต่ไม่มีเพื่อนเป็น Joy Force นะครับทำให้เขาไม่สามารถบวกพลังเพิ่มไปได้มากกว่านี้อีก ก็เป็นส่วนที่น่าเสียดายนะสำหรับการที่จะเล่น Stack Attack แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในด่านแบบนี้เนี่ยมันก็มี lower attack ด้วยไงมันช่วยให้ตัวละครที่เราจะโดนตีใส่เนี่ยมันสามารถลด attack ได้นะครับผมเท่ากับว่าการที่อยู่ในทีมนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีจุดโหว่อยู่ในหลายส่วนนะหนึ่งก็คือต้องเล่นใน Super Battle Road นะครับผม 2 ก็คือหาตัวละครที่เป็น Joy Force มาช่วยด้วยเนี่ยค่อนข้างยากนะครับที่จะช่วยเสริมในส่วน Passive ตรงนี้นะฮะแล้วก็ส่วนที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือทีมนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นพวกตระกูล freeze มากกว่านะฮะการยัดพวกเพียวไซยันใส่มาด้วยเนี่ยมันก็จะออกแนวไม่สมดุลในด้านลิงก์ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะว่าของตัวคูลเลอร์เองเนี่ยมันก็เป็นการ support Transformation Boost ด้วยนะฮะใส่ตัวอื่นมาเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์ในการ support ตรงนั้นมากกว่า แต่ตัวพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นี่ก็ไม่ใช่ Transformation Boost นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ด้วยนะฮะมันเหมือนใส่มาเพื่ออวยเจ้าตัวเด็กมากกว่าเกินไปนะทั้งที่มันไม่ใช่ตัวหลักแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าเราไปลองทีมอื่นกันต่ออีกสักทีมดีกว่านะฮะ โอเคครับผมและทีมที่เราจะมาลองนะครับอีกทีมหนึ่งนั่นก็คือทีมเพียวไซยันนั่นเองนะครับทีมนี้ผมก็ใส่หลายตัวที่เป็นประเภท Joy Force มาด้วยนะครับจัดมาเพื่ออวยโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็น่าจะเป็นทีมที่ได้ boost เต็มที่อีกหนึ่งทีมนะฮะแต่ว่าใน rotation นี้เราก็จะได้บวกครบเลยนะบวกทั้งเพียวไซยันบวกทั้ง Joy Force นั่นก็คือในฝั่งของการโจมตีก็ได้เต็มที่แล้วก็ยังมีการโจมตีเป็น additional อีกด้วยนะครับผมตั้งต้นมาดูไม่เลวเลยนะแต่มันจะไม่มี defense เพิ่มนี่สิแถมไม่มีการหลบเพิ่มด้วยต้องมารอดูว่าเขาจะสามารถทำได้ดีกันขนาดไหนนะครับผมและตอนนี้คือยังไงวะ อ้าวนี่ลิงก์กันดีขึ้น <laughs> ลิงก์กันดีกว่านะนั้นเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับเอาโบรี่พารากัสเก็บไว้บาดักกิเน่ออกไปก่อนจะมีการตีเบิ้ลนะครับเป็นไม้ตายหรือเปล่าต้องมาลองดูกันนะ1,300,000ไม่ได้สนใจในส่วนลิงก์ของ Brutal Beatdown หรือว่าในส่วนของ Thirst for Conquest เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามี Thales อยู่ใน rotation นั้นเนี่ยก็จะได้พลังในส่วนนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นคู่ลิงก์ที่ดีนะออกแนวไปเล่นทีมตัวร้ายสีฟ้า Super Battle Road ก็ได้นะผมก็พยายามคิดอยู่ว่าจะไปใช้งานในด่านไหนนะครับโบลี่ก็เหมือนกันนะก็ Super Battle Road สีได้นะฮะตัวนี้ก็ Super Battle Road สีลิงก์กับตัวในสีได้หลายตัวเลยนะใครมีนัปป้าเบจิต้าก็ลิงก์ได้ดีกับตัวนี้นะฮะใครมีทาเลสก็ลิงก์ได้ดีกันกับตัวนี้เช่นเดียวกันนะเราต้องมาลองดูกันว่า rotation ที่มีทาเลสอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะสามารถทำได้ดีขนาดไหนกันนะครับผมกลับมาอีกหนึ่ง rotation นะครับ rotation นี้มีเพียวไซยัน2ตัวนะครับแต่ว่ามีจอยฟอสอีก1ตัวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ passive ของเขาทำงานนะฮะเรามาลองเอาเขามารับมือรับเท้าดูเลยดีกว่านะครับผมให้ลิงก์กับในส่วนของโบลี่พารากัสที่เป็นตัว support ที่ดีให้กันกับตัวละครประเภทเพียวไซยันหรือจอยฟอสตัวอื่นๆได้ฮะ เท่าไหร่นะเมื่อกี้ไม่ทันดู <laughs> ไม่นี่เป็นการตีเบิ้ล1,400,000เนาะเมื่อกี้แสดงว่าประมาณล้านเท่าไหร่บวกกันเข้าไปแล้วกันนะครับผมสำหรับการ stack raise attack ของเขานะฮะ เป็นไงล่ะดูไม่ทันอีกแล้ว <laughs> ย้อนดูได้นะครับท่านผู้ชมนะครับตามนั้นนะครับผมก็ตีได้ถือว่าโอเคเลยนะดูโบลี่พารากัสสิ1,200,000แต่ stat ดาวลุงตัวกาชานะเนี่ย มีตีเบิ้ล <laughs> อันนี้จาก Hidden Potential นะไม่เกี่ยวกัน โอเคครับผม rotation นี้นะฮะก็น่าจะดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับมีทาเลสแล้วก็มีตัว sup นะฮะโบลี่พารากัสครบถ้วนนะฮะโอ้โหดูพลังโจมตีดิขึ้นมาอย่างมหาศาลมากก็น่าจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีในลักษณะหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูดีกว่าว่ายืนอยู่ตรงกลางแบบนี้นะฮะเขาจะสามารถทำ damage ได้ขนาดไหนนะฮะสำหรับการตีครั้งที่เท่าไหร่4 5 6เท่าไหร่ไม่รู้ลองนับกันดูแล้วกันนะครับตีเท่านั้นแหละผมเอาทุกครั้งที่เขาโผล่มาใน turn มาให้ทุกคนดูอยู่แล้วนะฮะ 1,900,000 เกือบ2ล้านอีกนิดนึงนะฮะสำหรับตัวฟรีแบบนี้นะครับในสังคมแบบนี้กับการจัดทีมนี้และไม้ตายเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งอีก2ล้านนะครับนอจัดทีมให้ดีๆนะก็ไม่เบานะครับผมนี่เป็นยังไงล่ะพลังของเจ้าตัวฟรีตัวนี้นะครับโอเคครับผมและนี่ก็คือการ Review เจ้าเบจิต้ากับราดิสเด็กนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครฟรีที่น่าสนใจมากๆนะฮะเอาจริงๆผมสนใจมากกว่าในส่วนของโบลี่กับเพื่อนนอนของเขานะฮะเพราะว่าตัวนั้นมันค่อนข้างชัดเจนว่ามันมีลักษณะของการเล่นเป็นแบบไหนนะฮะแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆอยู่แต่ว่ามันก็ติดแน่นอนละตรงส่วนของ Defense ที่เป็นจุดอ่อนแต่ damage อย่างที่เราเห็นนะครับทำได้ดีและดีมากๆด้วยนะฮะการตีเบิ้ลที่มีโอกาสเป็นท่าไม้ตายเป็นระดับ high chance เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่พึ่งพาได้นะครับการเดินกระดานของผมในลักษณะนี้ผมก็ค่อนข้างเป็นที่พอใจนะเพราะว่าสามารถหลบได้สักนิดนึงก็ยังดีนะแล้วก็ไปเล่นอยู่ในทีมประเภทเพียวไซยันผมว่าน่าจะเหมาะที่สุดนะฮะใส่บาดักกิเน่ไปด้วยหาโกคูอีกสักตัวหนึ่งให้ passive บาดักกิเน่ทำงานด้วยก็ได้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีทาเลตก็ใส่ไปด้วยนะฮะเพราะว่าทาเลตเนี่ยสามารถลิงก์กันได้ดีกับเจ้าตัวนี้เป็นอย่างมากเลยนะฮะลงใน SBR ไลฟ์ฟ้าก็แนะนำเช่นเดียวกันโอเคครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับใครเอาเจ้าบิจิต้าลาดิตัวนี้เล่นทีมไหนแบบไหนทำ damage ได้แรงขนาดไหนเท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกกันได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจเข้ามาจอยกลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook กันให้ครบทุกอย่างด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ